อะไรนี่
ปลาส้ม
ส้มอะไร ลูกอะไร มะอะไรนี่
มะ
ม่วง
มะม่วง
อันนี้น้ำอะไร
น้ำจิ้ม
เออน้ำจิ้ม อร่อยไหม
อร่อย
หวานไหมน้ำจิ้มน่ะ
หวาน
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรกะ
ไม่รู้
เอาคือไม่รู้ เด็กหญิงอะไร
ยัง อยากเดินนะพอจิตมุด
โอ้เด็กหญิงณฐพรติยบุตร ชื่อเล่นชื่อน้อง
ดูน้องเล่น
ฮะ
น้องไอวิว
โอ้ชื่อน้องเอพิว หนูอายุกี่ขวบคะ
สิบบาท
<laughs> หนูอายุกี่ขวบ สองขวบกับอีกสิบเอ็ดเดือน เดือนเมษายนนี้หนูก็จะเต็มสามขวบแล้วค่ะ โอ้ยน้ำจิ้มจะหมดแล้วนะ
เอาใส่อีกแม่
ฮะทำไมกินเยอะจัง
แม่ใส่อีก
น้ำจิ้มมาดิเอาใส่บ้าใส่ เอาใส่เยอะนะ แป้งก็เห็นมันแป้งมันเป็นผู้ไหน แป้ง แป้งหมานะก็เห็น ตู้อินเอามาไว้ที่บอก ตู้อินเอามาห้อยไว้พี่ที่ โอ้ผีเริ่มมาห้อยไว้พี่ กูไม่ได้ทาให้ทั้งสองตัว ฮะ